สวัสดีครับ Bee Gun and Bomb ครับคลิปนี้สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้รีวิว ข้อแตกต่างระหว่างปืนจริง ปืนของเล่นและสิ่งเทียมอาวุธปืนไปนะครับ โดยที่ผมมีเจ้าตัว FN 57 นะครับ ซึ่งเป็นปืนบีบีกันมาเป็นในแบบ คู่กับเจ้าตัว Glock 23 ของ WE นะฮะอันนี้กล่องเป็น 99 แต่ตัวปืนเขาเป็น Glock 23 นะครับ และเจ้าปืนจริงนะครับ ขนาดจุด22คือ Beretta 87 นะครับ ขนาดจุด22 นั่นเองนะฮะ เจ้า Beretta เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ไปหาคลิปเก่าดูได้ มีตั้งแต่ถอดประกอบนะครับ ชิ้นส่วนกลไกยันไปถึงทดสอบยิงนะฮะ โอเค ทีนี้มีสมาชิกหลายท่านนะครับ เกิดข้อสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ แล้วก็อยากจะรู้จักตัวนี้ให้มากขึ้น จึงขอให้ผมรีวิวให้ดูนะครับ ผมก็ทำตามคำขอนะครับ ไม่ขัดข้อง โอเคครับ เบื้องต้นนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกนะไม่มีอะไรมาก แค่ว่าผมเนี่ยชอบเจ้าตัว FN 57 มานานแล้วนะฮะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เล่นเกม Counter Strike นะฮะ ยุคแรกๆเลยผมเด็กติดเกมยุคแรกอย่างที่บอกครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับผม ทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับได้ลิขสิทธิ์ มาจากบริษัท SN เลยนะครับ ในเรื่องของ detail รายละเอียดทุกอย่างครับ ไปถึงโลโก้อะไรพวกนี้ marking ต่างๆ เขาจะผลิตเหมือนของจริงเด๊ะๆเลยเพียงแต่ว่ายิงกระสุนจริงไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ โดยที่ ตัวนี้ครับ FN Herstal โอเคครับ โดยที่ ขนาดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็จะใกล้เคียงของจริงนะครับ แล้วก็ feeling ในการจับถือเนี่ยเหมือนของจริงมากๆ ซึ่งถามว่าผมเคยจับของจริงไหม ไม่เคยจับหรอกนะครับ แต่บริษัทเขาบอกว่าทำมา1 ต่อ 1นะฮะ ผมก็เลย ลองซื้อมาดูโอเคครับความเร็วกระสุนนะครับ อยู่หน้ากล่องอยู่ที่ 311 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ผมลองทดสอบด้วย แก๊สนะครับ ของซอมบี้ กับเครื่องวัดดูแล้วได้แค่ 280 เท่านั้นเองนะครับ อาจจะต้องใช้แก๊สแรงกว่านี้ในการทดสอบหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับ เปิดออกมาเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเห็น FN ตัวโตเลยนะครับ 57 ตัวโตอันนี้เขาจะเป็น full marking นะครับ ได้ลิขสิทธิ์จากบริษัท FN นะครับ นะฮะ FN Herstal นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี ระบุ caliber กระสุนไว้นะครับ คือ 5.7 คูณ 28 caliber นะครับ 5.7 คูณ 28 มม นั่นเองนะครับผม full marking คืออะไรนะครับ ก็คือจะมีmarking ทุกจุดนะครับ ที่เป็น ปืนจริงของทำนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ความละเอียดของบริษัทนี้ก็คือเห็นตัวเลขนี้ไหมครับ ผมกับเพื่อนซื้อคนละกระบอกนะครับ เลขของผมกับของเพื่อนไม่ตรงกันนะนั่นหมายถึงว่าปืนทุกกระบอกนะครับ ได้มาไม่ตรงกัน ผมซื้อจากร้านเดียวกันเลยฮะแต่เลขไม่ตรงกันนะครับ จึงไปขอให้เจ้าของร้านนะครับ สั่งซื้อทางไลน์ฮะ ไลน์ก็ ไปขอให้เจ้าของร้านถ่ายรูปปืนกระบอกอื่นให้ดูหน่อย เพื่อไขข้อสงสัยว่ามันตรงกันหรือไม่ ก็ปรากฏว่าเขาถ่ายมาให้ดู2กระบอกก็ไม่ตรงกันสักกระบอกนะครับตัวนี้ โอเค นี่ครับ Full Marking จะมีโลโก้ของเขาเลย ในขณะที่ Glock นะครับ 23 นะครับของ WE ตรงนี้โดยปกตินะครับ ปืนยี่ห้อ Glock ตัวนี้จะเขียนว่า Glock เจ้าเนี่ย WE เขาพิมพ์คำว่า WE ไป ตรงด้ามนะฮะ ตรงเจ้าด้ามเนี่ย ตัวนี้นะครับ ปกติจะมีคำว่า Glock ก็คือ G ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีข้อความอื่นอยู่ในตัวนี้นะครับ แต่นี่ก็มีแค่ตัว G อย่างเดียว แล้วก็มีคำว่า Tactical เข้ามา เจ้าโหมด Semi Auto เนี่ย ในส่วนของ Glock 23 จะไม่มีนะครับ จะมีแต่ Glock 18 เท่านั้นเอง ซึ่งเป็นกระสุน 9 มม ตัวนี้ใส่ ขนาด.40 เนี่ยคือตรงกันกับปืนจริงนะครับ แล้วก็ ปากกระบอกเนี่ย เขาจะทำแบบ ปากกระบอกช่วงแรกเนี่ยให้มันกว้างประมาณกระสุนขนาด.40 นะฮะ แต่ว่ามองเข้าไปด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่ามันจะมีท่อกระสุนขนาด 6 มิลอยู่นะก็ทำให้รู้สึกไม่สมจริงเท่าไหร่ฮะ แต่ทำไงได้ล่ะ ปืนบีบีกันมัน ขนาดแค่ 6 มิลเองเนาะ โอเค นี่คือความแตกต่าง นะครับ ในขณะที่เจ้าตัวนี้นะครับ พิมพ์เหมือนปืนจริงเลย ปืนจริงก็จะพิมพ์ว่า FN อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็จะปืนจริงก็จะ พิมพ์ไปที่ปืนอย่างเงี้ย แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มา จึงพิมพ์เหมือนปืนจริงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยัง made in ไต้หวันอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะครับผม โอเค นี่คือข้อแตกต่างระหว่างปืน full marking กับปืนแบบไม่ full marking นะครับ ถอดแมกกาซีนออกมานะครับ ของจริงเนี่ยจะบรรจุได้ 20 นัดนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้บรรจุได้แค่ 17 นัดเอง นี่ก็ทำให้ ขาดความสมจริงไปพอสมควรนะฮะ ถ้าบรรจุได้ 20 นัดนะครับ เหมือนปืนจริงเลยคงจะดี ครับผม เมื่อ ภายนอกนะครับ เหมือนปืนจริงแล้ว marking ทุกอย่างเหมือนปืนจริงแล้ว กลไกต่างๆครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับปืนจริงเป๊ะๆนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลัง ตัวนี้คันค้างสไลด์ครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกับปืนจริงแล้วครับ ตัวนี้นะครับ เป็นห้ามไก คือผลักขึ้นไปข้างบนจะเป็นการห้ามไก มันจะมีกลไก ตัวหนึ่งครับ เป็นลูกเบี้ยวมาขัดการทำงานของหน้าไกไม่ทำให้หน้าไกเนี่ย ทำให้ไกติดขัดนะ ไม่สามารถเดินต่อไปได้ จนกว่าเราจะปลดตัวนี้ลงนะครับ จึงทำให้เป็นการปลด การทำงานของไกเนี่ย ของกลไกทำให้สามารถเหนี่ยวไกได้ สามารถขึ้น เข้าขออนุญาตแก้ไขนะครับ สามารถเข้าห้ามไกได้ทั้ง ค้างสไลด์กับ ไม่ค้างสไลด์นะฮะเข้าห้ามไกลได้ทั้ง2จังหวะเลยทั้ง2ตำแหน่งเลยโอเค เห็นตรงนี้ไหมครับ ปากลำกล้องขนาด 5.7 นะครับ กับ 6.00 นะครับใกล้เคียงกันมากนะฮะ 5.7 อีกนิดเดียว 0.3 มิลก็จะครบ 6 มิลแล้วฮะเพราะฉะนั้นปากลำกล้องของปืนจริงนะครับ แล้วก็ปืนบีบีกันเนี่ย จะมีรูประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหทำได้ดีมากแล้วก็ O-ring เนี่ยฮะของจริงก็จะมี O-ring นี่มีหน้าที่นะครับสำหรับปืนจริงเวลาที่ ยิงกระสุนไปแล้วนะครับยิงกระสุนปั้งไว้ปุ๊บสไลด์ถอยหลังนะครับคัดปอกออกไปแล้วพอสไลด์กลับเข้ามาในที่เดิมนะฮะ O-ring ตัวนี้จะบังคับให้ สไลด์เคลื่อนที่เวลาเคลื่อนที่สุดแล้วเนี่ยศูนย์จะอยู่จะเข้าที่เดิมทุกครั้งนะครับหลังจากยิงเสร็จแล้วศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่เดิมทุกครั้ง นะฮะจะลดค่าเบี่ยงเบนว่างั้นนะครับปืนเยอรมันชั้นดีนะครับอย่าง HK เนี่ย เจ้าตัว HK Max ที่ว่า นึกไม่ออกนะครับก็ไปดูที่เขาใช้ยิงแข่งขันนะยิงเป้า IPC อะไรพวกนี้นึกไม่ออกถ้าไปดูในเรื่อง Tomb Raider นะฮะคาราคอมาเขาจะใช้ปืน HK ตัวนั้น นะครับ ภาคล่าสุดเนี่ยผมไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ดูเลยไม่รู้ว่าเขาใช้ HK ตัวเดิมไหมแต่ภาคแรกๆครับภาค1ภาค2เนี่ยเขาใช้ HK ตัวนั้นแหละที่ผมว่ามาเนี่ยเขาจะมี O-ring ตัวนี้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ความโดดเด่นก็คือปกตินะครับปืน BB กัน เอาแม็กออกแล้วนะครับ ค้างสไลด์มันจะเป็นแบบ โลหะนะฮะก้องแก๊งอ่ะไม่เหมือนของจริงนะครับมันจะมีหลายชั้นมีชั้นนอกที่เป็นโลหะขนาดใหญ่นะครับให้มันเหมือนปากลำกล้องปืนจริงและชั้นในที่ว่าเป็น ลำกล้องที่ใช้บังคับกระสุนบีบีกันคือ6มิลกว้างแค่6มิล แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ลำกล้องเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นแท่งอลูมิเนียมทั้งแท่งเลยนะเป็นท่อรีดในตัว ขนาด6มิลเลยครับ <laughs> อย่างเงี้ยปืนจริงก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะได้ feel เหมือนปืนจริงเลยนะครับผม แล้วก็การ take down ปืนนะครับก็จะทำได้ด้วยการดึงคันนี้ถอยหลังนะฮะผลักปุ่มนี้ถอยหลัง นะครับผมนะถอดได้เลย สามารถผลักได้ตั้งแต่ ไม่ค้างสไลด์หรือค้างสไลด์ก็ได้ฮะทำได้ทุกจังหวะเนี่ยตัวนี้นะครับ เวลาจะประกอบกลับก็ใส่สไลด์ลงไปแล้วก็ผลักตัวนี้เข้าที่เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็อยากให้ดูใน detail ตัวนี้อีกนะครับเล็กๆน้อยๆกล้องผมไม่ค่อยชัดเนาะ ถ่ายตอนกลางคืน iPhone โอเคครับ ถ้าจะเห็นมองดีๆนะครับจะมีพลาสติกอยู่2ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นนอกนะครับจะเป็นพลาสติกแบบ ด้านๆหน่อย แต่ข้างในเขาจะจงใจทำให้เป็นพลาสติกเงา นะครับ เพราะว่าของจริงปืนจริงนะครับ รุ่นนี้เป็น N57 เนี่ย มันจะเป็นข้างนอกจะเป็นโพลิเมอร์ครับ หุ้ม เฟรมเหล็กนะครับ เขาก็เลยทำให้ดูเหมือนกับ ข้างในเนี่ยเป็นเหล็ก เป็นโลหะนั่นเองนะ เป็นโลหะรมดำเหมือนปืนจริง พอหงายสไลด์ขึ้นมาครับ ก็จะเห็นเขาจะแบ่งเป็น2ชั้นเหมือนกัน เหมือนของจริงนะ ตัวนี้เหมือนกัน นะ วิธีการถอดลำกล้องออกไปนะครับ ก็จะดันลำกล้องไปข้างหน้าแล้วก็ผ่อนมาข้างหลังนะฮะ นะครับ ตรงบูทหน้า O-ring ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนของจริง recoil spring ก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ของปืนจริง แต่จะแข็งกว่านี้ ฮะ เหมือนของจริงหมดเลยนะครับ เยี่ยมยอดมากครับ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าไงนะ copy and develop นะครับ เวลาใส่เนี่ยมันจะค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะดึงเจ้าตัว บูทตัวนี้มาถอยหลังหน่อยนึง เพราะมันจะไปขัดกับขอบของสไลด์อ้าว ขยับขยับแล้วเข้าที่แล้ว โอเค ศูนย์นะครับ ศูนย์เป็นแบบ3จุดครับ จุด3จุด ศูนย์หน้าเป็นแบบกระโดงปลาฉลามนะฮะ ตายตัว ศูนย์หลังปรับได้ ขึ้นบนซ้ายขวานะครับ แต่เจ้าตัวนี้ปรับได้จริงครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะมันทำจากพลาสติก ปรับได้เหมือนปืนจริง แล้วก็ข้อดีนะครับ ของการเป็นข้างนอกเป็นพลาสติกเนี่ย ก็คือสีไม่ลอกนะฮะ ผมหยิบ WE มาให้ดู ตัวนี้ครับ สีทำบีบีกันครับ จุดไหนที่เราสัมผัสบ่อยๆนะฮะ สีจะหลุดล่อนออกไป แต่ที่เป็นพลาสติกนะครับ ถลอกเอยอะไรเอยมันก็ยังเป็นสีดำ เพราะพลาสติกเป็นพลาสติกดำนะครับ สีก็จะไม่ลอกล่อนนะฮะ เพียงแต่ว่าพลาสติกเนี่ยมันอ่อนกว่าเหล็ก อ่อน แก้ไขนะครับ อ่อนกว่าโลหะที่เอามาทำปืนบีบีกันชนิดอื่นนะฮะ เวลากระทบกระแทกก็จะมีการบุบยุบลงไปนะฮะ อย่างเห็นได้ชัด ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับผม ได้ในเรื่องความสวยงาม แต่ว่าความทนทานนี่ก็จะแตกต่างจากเขาหน่อยนะฮะ วิธีการประกอบนะครับ กดสไลด์ลงไปตรงๆนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะฮะ ผลักคันเน็กดาวน์นี้กลับมาที่เดิมนะฮะ ก็สามารถบริหารกลไกได้แล้ว เข้าห้ามไกลเหนียวไกลไม่ได้นะครับปลดห้ามไกลเหนียวไกลได้ โอเค ปืนจริงนะครับ ตัวนี้มีตัวแจ้งเตือนนกง้างนะครับ เพราะว่าปืน เจ้าตัว FN นะครับ เป็นปืนที่มีนกด้านใน ไม่ใช่ปืนเข็มพุ่งเหมือนพวกปืนก๊อกนะครับ หมายถึงว่าของจริงนะฮะ เวลาที่เราขึ้นสไลด์ปุ๊บ นะครับ นกก็จะง้าง นะครับจะให้เห็นจุดสีขาวเนี่ยฮะ เจ้าบีบีกันก็ทำเหมือนกันเก็บรายละเอียดได้ดีครับและที่ผมชอบมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งครับคือ การดึงสไลด์ของ FN57 นะฮะ มันจะมีการดึงแบบเอานิ้วคีบนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังมาได้นะมันจะมีบาร์ให้ เห็นไหมครับ เหมือนเราจะดึง ขึ้นลำเจ้าตัวปืนพวก M4 ฮะ M4 M16 อะไรพวกนี้ M4 M16 นะมันจะมีตัวเนี้ย ดึงขึ้นลำมันก็ได้อารมณ์แบบเดียวกันนะครับ เวลาชักออกมาขึ้นลำเนี้ยก็ง่ายดีครับสำหรับปืนบีบีกันของจริงเนี่ยอาจจะมีหลุดมือบ้างครับเพราะ recoil มันจะแข็งกว่านี้น่าดู โอเค ทีนี้ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับก็ทำงานได้ดี เสียบสุดปลดไหลนะทำงานได้ดี เหตุผลที่ผมชื่นชอบนะครับไม่ได้ว่าชอบจากเกมอย่างเดียวนะชื่นชอบเรื่องอานุภาพการเจาะทะลวงของเขาเพราะว่า พูดถึงปืนจริงเลยนะครับตัวนี้ ปืนจริงนะครับ กระสุนขนาด 5.7 นะครับ 5.7 คูณ 20 เท่าไหร่ 28 นะฮะ มองในกล้องไม่ค่อยเห็น 5.7 คูณ 28 นะครับ จะถูกออกแบบมาใช้สำหรับปืน FN P90 ครับ ฝรั่งเขาเรียกว่าระบบอาวุธเบา P90 นะครับเขาจะเรียกเป็นระบบอาวุธเบาเพราะว่ารูปทรงมันไม่เหมือนปืนเท่าไหร่นะฮะ ฝรั่งเขาจะใช้คำว่าระบบอาวุธเบากัน แต่มันก็คือปืนนะปืนเล็กกล ทีนี้หน่วยงานที่เอาปืนกระบอกนั้นเข้าไปปืนรุ่นนั้นบรรจุเข้าไปในหน่วยนะครับบรรจุเข้าประจำการแล้วชื่นชอบในเรื่องของอำนาจการเจาะทะลวงนะครับแล้วก็ขีปนาวิถีของกระสุนชนิดนี้ จึงร้องขอให้มีการผลิตปืนสั้นที่ใช้กระสุนชนิดนี้เหมือนกัน กระสุน FNP90 หรือกระสุนขนาด 57 นะครับ เขาจะเป็นกระสุนปืนพกนะครับที่มา บีบคอนะครับเป็นคอขวดเนี่ยให้ใช้หัวกระสุนที่ใกล้เคียงขนาดหัวกระสุน M16 นะฮะ กระสุน M16 หรือจุด23เนี่ย จะมีความกว้างปากลำกล้องอยู่ที่ 5.56 มิลนะครับเจ้าตัวนี้ 5.7 ก็คือจะใหญ่กว่าน้อยนึงนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็6 มิลนะครับ 6 มิลก็คือบีบีกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำมาเป็นปืนจำลองครับหรือปืนบีบีกันเนี่ยที่ได้รับลิขสิทธิ์มาเนี่ยลำกล้องเนี่ยจะ ใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับแล้วก็ มองจากปากลำกล้องเนี่ยก็จะเหมือนของจริงเลยนะฮะ ของจริงก็จะประมาณเนี้ย สวยงามครับ โอเค มาดูในเรื่องของความคุ้มค่ากัน ไม่ใช่ปืนตลาดครับ ไม่ใช่ปืนตลาด เพราะฉะนั้น ปืนพวกปืนอัดลม พวกปืนอัดแก๊สนะฮะ ที่ว่าได้รับความนิยมในประเทศไทยจะมียี่ห้อ WE ครับ จะได้รับความนิยมมากๆเลย นะฮะ อะไรอะไรเนี่ยก็บานตะไทยเลยครับ นี่คือสเปคปืนเขา แมกกาซีนจุด17 นัดนะครับ น้ำหนักอะไรพวกเนี้ย มีระบบ hop up เพราะฉะนั้นเวลาเล่นในสนามครับ ก็ต้องถนอมกันหน่อยนะฮะ พยายามอย่าให้มันหล่น อย่าให้มันพังนะครับ อันนี้คือซื้อมาเพื่อสะสมนะครับ แต่ว่ายิงเล่นบ้างเป็นครั้งคราวนะฮะ แม่นยำดีครับ แม่นยำดีมากๆ แม่นยำดีกว่า เจ้าตัวก๊อก23นี่ซะอีกนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลหนึ่งนะ เหมือนปืนจริงก็คือลำกล้องมันยาวกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะวางเทียบกันให้ดู นะครับ มันใหญ่กว่า ลำกล้องก็เลยยาวกว่า ของจริงก็ลำกล้องประมาณ5นิ้วนะฮะ 5นิ้วกว่า ของจริง หมายถึงว่าปืนจริงนะครับ เจ้าปืนนี้ก็ลำกล้องก็ประมาณนั้นนะ 5นิ้วกว่าเกือบ6นิ้ว จึงทำให้หลังจากลำกล้องยาวกว่านะ จะได้เรื่องความแรงกระสุนนะครับ แล้วก็ความ เที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้น จากนั้นระยะศูนย์ที่ ยาวกว่านะครับ นะฮะ ศูนย์หน้าศูนย์หลังฮะ ทำให้การเล็งละเอียดเนี่ย นะครับ ทำได้ดีกว่า ทำให้แม่นกว่านั่นเองครับ ปรับ hop up ให้ดีๆ ก็ยิงยังไงนะ ฝาพวกน้ำอัดลมได้เลยนะครับผม ในระยะ 7 เมตรนะครับผม 7 เมตร 10 เมตรเนี่ยก็ยิงได้สนุกสนานดี ทีนี้ เหตุผลที่ผมซื้อก็อย่างเงี้ยครับ เหมือนจริง และผมชื่นชอบปืนจริงที่เป็นรุ่นนี้อยู่แล้ว ส่วนที่ผมซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ ก๊อก 23 ของ WE เพราะว่า marking มันไม่เหมือนจริงอยู่แล้ว แล้วผมต้องการความสะใจ คือมันขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมือนก๊อก 19 อย่างเงี้ย ซ้ำยังมีตัวปรับโหมดนะฮะ ปรับ full auto ได้ ก็เวลายิงก็สะใจมากครับ ยิงสนุกกว่าเจ้าตัวนี้นะฮะ เจ้าตัวWE ยิงสนุกกว่าเจ้าตัว FN57 นะครับผม ก็ไหนๆก็จะเล่นปืนที่มันไม่ได้สมจริงไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้แคร์เรื่องความสมจริงนะฮะ เพราะว่าของจริงมันไม่มีตัวนี้นะครับผม แต่ว่ามันได้เรื่องความสะใจเข้ามาแทนที่ โอเค เพราะมันคือปืนของเล่นนะฮะ ปืนจริงเราก็มีเนาะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับคงจะช่วยให้ท่านที่ตัดสินใจหรือว่าชื่นชอบปืนกระบอกนี้แต่ไม่มีข้อมูลนะ ตัดสินใจได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนคลิปรีวิวอื่นๆก็ไปดูที่ ท่านอื่นที่เอามารีวิวไว้ได้นะครับผม พิมพ์เข้าไปหาคำว่า FN57 บีบีกันอย่างเงี้ยขึ้นมาเพียบเลยครับ ครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์ดีๆครับ ถ้าหากใคร อยากมีคอนเทนต์ที่ผมทำนะครับ ก็แนะนำกันมาได้ครับแต่ผมจะเลือกทำโดยมีเงื่อนไขว่า 1 นะครับ ต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีนะครับ 2 ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย และรัฐธรรมนูญนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ Bee Gun and Bomb สวัสดีครับ